สำหรับใครที่มีผลลัพธ์นะสำหรับคนที่มีผลลัพธ์เอาไปทำคลิปละไปทำคลิปมาใส่นะ วิธีการขายมันจะมีอยู่ที่สามวิธีสามวิธี ไม่ใช่การทำคลิปเนี่ยการทำคลิปเนี่ยที่เอามาบอกให้พี่นกเอาไปทำเนี่ยก็มันก็ดีขึ้นนะดีขึ้นเพื่อนเพื่อนจำเลยคลิป กะปิดการขายเอามาใส่ใน Line OA นะ step แรกพูดถึงปัญหาก่อน นะว่าคุณมีปัญหาอะไรนะไปทำนะเอามาใส่หน้า Line OA นะคุณมีปัญหาอะไร ชีวิตพังตกงานไม่มีกินอะไรปัญหาคุณเอาไล่มาให้หมด นะไล่ให้หมดนะในการทำคลิปที่จะมาใส่ Line OA นะ หนึ่งคุยถึงปัญหาปัญหาที่คุณเคยสต็อกชีวิตพังตกงานไม่มีเงินอะไรก็ว่าไปปัญหาแล้วก็ ท่อนกลางท่อนแรกคือปัญหาคุยถึงปัญหาก่อน เล่ามาให้หมด ท่อนที่สองคือ นะ โอเค ท่อนที่สองคือ คุยถึงวิธีการแก้ปัญหาคือขอบคุณ เขาเลย ทำท่านั่งจดก็ได้นั่งจดขอบคุณ Droprich ขอบคุณระบบ Line OA ขอบคุณสคริปต์ฟรีขอบคุณนู่นขอบคุณนี่นะถ้าไม่มีระบบ Droprich ไม่มีวันนี้คือออกไปแนวกับ
โปรโมทระบบ
วิธีการแก้ปัญหาใช่แล้วต้องบอกเอ้ยขอบคุณที่นั่งเรียนนะขอบคุณที่เรียนฟรีขอบคุณที่มีสคริปต์ให้ขอบคุณที่มีระบบ Line OA ขอบคุณที่มี blah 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 ช่องกลางเนี่ยจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาคุณก็ใส่ วิธีการดูไลฟ์สดจดคลิปนะ Line OA ฟรีอะไรก็ว่าไปนะมีภาพประกอบทำคลิป ช่วงที่3เป็นผลลัพธ์ของตัวเอง ก็เอามาใส่เลยว่าจะเป็นซื้อธงซื้อทองไปเที่ยวไฮเอามารวมกันทั้งหมดเลยคลิปก็จะเป็น3ท่อน เล่าถึงปัญหาก่อน2วิธีการแก้3ผลลัพธ์ทั้งหมดคุณก็เอาผลลัพธ์ทั้งหมดของคุณมารวมไว้หมด ทำสักประมาณสัก 2-3 นาทีนะโอเคแล้วคุณก็ตัดมาไว้ใน หน้า Line OA ของคุณเวลาเขาแอดมาเขาจะได้เจอ
ฝากไว้หน้าเฟซอะไรนี้ด้วยไหม
ไม่ใช่เอามาไว้ใน Line OA เวลาเขาจิ้มมาเขาได้เจอ โอเคไหม
อ๋อเป็น
นะ ตอนนี้ระบบ Line OA เนี่ยกำลังจะทำให้มันว้าวขึ้นนะตอนนี้ผมเอาหน้าเซตทดลองออกแล้ว นะจะเอาปิดการขายเข้ามาช่วยด้วยแล้วก็จะเอาคนที่ไปถ่ายรูป story เอามาลงให้ด้วยนะ ก็ทำให้มันดีขึ้นอะระบบ Line OA อะเพราะว่า คนใหม่ขายไม่เป็นได้ Line OA ไปมันก็ขายไม่เป็นอะก็เลยจะพยายามทำให้มันว้าวให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ย ส่วน วิธีการไลฟ์สด คุณก็เอาสคริปต์ไปไลฟ์ไปอ่านเอาแล้วกัน
อืม
โอเคไหม